สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ฉัน Happiness หรือจะเรียกสั้นๆว่า Happy ก็ได้นะคะ วันนี้ Happy จะมาพูดถึงเรื่องโลกของเราค่ะ ใช่แล้วค่ะ โลกที่เราอยู่กันในปัจจุบันนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นโลกที่ร้อนมาก ร้อนประหลอดแทบเดือดเลยล่ะค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้โลกร้อนกันนะ อยากรู้กันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ความหมายของภาวะโลกร้อน ปรากฏการณ์โลกร้อน หรือภาวะโลกร้อน Global Warming คือ ปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิเฉลี่ยของผิวโลกและผืนมหาสมุทรสูงขึ้น โดยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่น ๆ เป็นตัวการกักเก็บความร้อนจากแสงอาทิตย์ไว้ ไม่ให้คายออกไปสู่บรรยากาศ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นในบรรยากาศ จึงเป็นสาเหตุให้รังสีความร้อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามาถูกกักเก็บไว้ในโลก และไม่สามารถสะท้อนกลับออกไปได้ สาเหตุของภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ จากการขนส่งและการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม การเพิ่มก๊าซกลุ่มไนตรัสออกไซด์และคลอโรฟลูออโรคาร์บอน การตัดและทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาล เป็นต้น
แต่ไม่ต้องห่วงไปค่ะทุกคน เรายังสามารถรักษาโลกใบนี้ไว้ได้ ด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่น
ลดการใช้ถุงพลาสติก เปลี่ยนมาใช้เป็นถุงผ้าแทน ทำการคัดแยกขยะเพื่อให้สะดวกต่อการจัดการในขั้นตอนต่อไป ใช้รถสาธารณะหรือคันเดียวกันไปด้วยกันหลายคน เพื่อลดปริมาณการปล่อยแก๊สพิษ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือปิดไฟทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้งาน ลดการใช้น้ำหรือปิดน้ำทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้ ใช้หลอดตะเกียบหรือหลอดไฟ LED แทนหลอดไส้
ถ้าทุกคนทำได้แล้วก็โลกของเราก็จะกลับมาสวยสดงดงามเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย